หิมะมาแล้วค่ะทุกคนดูสิคะ ขาวหมดเลย
Mama, Mama.
นี่ไง ไป ดีนะ นี่ let's go on here, go on here ดีนะ อยากเล่นหิมะ อยากเล่นสโนว์ <laughs> ว้าว <laughs> Keep walking. รองเท้าบูทยังไม่แห้งนะ Yeah, keep walking. อ่ะ เดินดีๆค่ะ เดินดีๆ โอ้เฮล lift your feet up. ยกขาดีๆ ว้าว ประมาณ0องศาค่ะ ไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะวันนี้ พอหิมะตกเสร็จแล้ว แล้วมันก็จะอุ่นนะคะ แปลกมากเลย แต่ก่อนที่หิมะจะมานะคะ จะหนาวมากเลย จะหนาวจัดเหมือนกับติดลบเลย
Yeah.
<laughs>
Yeah.
ไปหาออริเลียเหรอคะ
Help! Help!
เฮ้ย
Help!
โอ้ย เสียงดังจังเลยไปหาออริเลียวันนี้วันที่2แล้วค่ะ กรอบกรุบกรุบมากเลยเนี่ย ไปทำกิจกรรมวันคริสต์มาสครับกันนะคะ วันนี้พาเด็กน้อยไปหาเพื่อนเขา น้องออริเลียกลับมาจากเอเชียแล้วเขาไปมา3เดือนแล้วเขาเพิ่งกลับมา โอ้เสียงกรอบมากเลย เสียงกรุบกรอบมากเลยดีน่า
No.
ว้าว หนาวค่ะวันนี้ ตอนนี้ประมาณ0องศานะคะ แดดมาก็น่าจะอุ่นขึ้นเป็น1องศานะคะตอนนี้ Ready? วันนี้แม่ตามก็พาน้องดีน่านะคะ มาทำกิจกรรมค่ะทุกคนเป็นงานคริสต์มาสอีเวนต์นะคะ ที่เขาจัดให้เด็กๆมาเล่น แล้วก็มาทำการ์ดทำของขวัญ แล้วก็มีของเล่นให้กับเด็กน้อย แล้วก็มีอาหารนะคะ เสิร์ฟให้นะคะ แล้วก็ได้เจอซานตาคลอสนะคะซานตาคลอสก็จะแจกของขวัญให้กับเด็กๆนะคะ เป็นหนังสือค่ะวันนี้ตามชอบมากเลยนะคะ ที่นี่เขาจะส่งเสริม เขาจะช่วยให้เด็กๆส่งเสริมการเรียนรู้ เขาจะให้หนังสือแจกหนังสือแบบฟรีๆเลยอะค่ะ หิมะตอนกลางคืนนะคะ นี่ ยังไม่ละลายเลยค่ะ ดูสิ
Hi, Daddy.
ได้จอดรถแล้วค่ะ หนาวทุกคนลบ1องศาเองค่ะ ถือว่าไม่หนาวมากนะ หนาวแต่ไม่หนาวมาก ดีน่าระวังนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพาสาวน้อยไปดู Santa Garden ค่ะ สวนของซานต้านะน่าใหญ่กว่านี้เยอะค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่ตามจะพาเก็บบรรยากาศมาดูนะ พามาดูนะคะ เก็บมาให้ดูนะคะ ไป คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ หนาวแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ดีน่า บ๊ายบาย ค่ะ เขามีกล่องเอาไว้ใส่บริจาคนะคะ donation box แล้วแต่จิตศรัทธานะคะ แบบช่วยค่าไฟเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใส่แล้วเหรอ ว้าย มันคอหักแล้วค่ะ คอหักแล้ว บ๊ายบายเรนเดียร์ เรนเดียร์คอตกแล้วอ่ะ